มาต่อกันที่เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับนาฬิกากันบ้างนะคะ พูดถึงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นดินแดนแห่งนาฬิกาเลยนะคะ ใครที่เดินทางไปเนี่ยก็จะต้องไปร้านนาฬิกาที่เรียงรายอยู่สองข้างทางนะคะ ทั้งราคาย่อมเยาวรวมถึงราคาหลักแสนหลักล้าน แต่ต้องยอมรับนะคะว่าหลังจากมีสมาร์ทวอชขึ้นมา นาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์เองก็ต้องปรับตัวด้วยไม่น้อยเหมือนกัน ติดตามพร้อมกันนะคะว่าเขาจะปรับตัวอย่างไรกับสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
นาฬิกาสวิสหรูหราสวยงามเคยเป็นนาฬิกาที่ผู้คนทั่วโลกฝันอยากเป็นเจ้าของ แต่มาวันนี้นาฬิกาอัจฉริยะหรือสมาร์ทวอชได้กลายมาเป็นคู่แข่งสำคัญที่บรรดาผู้ผลิตนาฬิกาแถวหน้าของสวิสต้องหันมาปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ เมื่อปลายปีที่แล้ว TAG Heuer จับมือกับ Intel และ Google เปิดตัว TAG Heuer Connected ราคาเรือนละ 1,400 ฟรังก์สวิสหรือเกือบ 40,000 บาท ตั้งเป้าว่าจะขายได้ 20,000 เรือนต่อปี แต่ขณะนี้มียอดจองมาแล้วถึง 80,000 เรือน มีงานวิจัยคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดของ Smart Watch ในอีก 4 ปีข้างหน้า จะขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อ 2 ปีก่อนถึง 90 เท่า มาอยู่ที่ 117,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนหน้านี้ผู้ผลิตนาฬิกาจากสวิสเคยปรามาสสมาร์ทวอชว่าเป็นเพียงแค่ gadget หรือของเล่นที่ได้รับความนิยมเพียงชั่วครั้งชั่วคราว แต่ยอดส่งออกนาฬิกาของสวิสไปยังประเทศสำคัญสำคัญของโลกในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีที่แล้ว หดตัวลงอย่างชัดเจน โดยเฉพาะประเทศจีนที่นำเข้านาฬิกาจากสวิสลดลงถึง 20% ทำให้ผู้ผลิตนาฬิกาของสวิสตระหนักว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง
The connected watch is an incredible asset.
ชองคลอดบีเวอร์ CEO ของ TAG Heuer บอกว่าการผลิตสมาร์ทวอชถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการเชื่อมโยงแบรนด์สินค้าที่เคยโด่งดังในอดีตมานาน 40 ปีให้ก้าวต่อไปได้ในอนาคต และไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นบรรดาผู้ผลิตนาฬิกาสวิสหลายราย หันมาจับตลาดสมาร์ทวอชหรือร่วมมือกันต่อยอดมากขึ้น อย่างนาฬิกา Samsung Gear S2 ล้อมเพชร หรือนาฬิการุ่น Smart Touch ของ Tissot Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน